อ่า ห้ามปล่อยให้นกกินสิ่งนี้ ไม่นั้นนกกรงหัวจุกของเพื่อนๆจะตายนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ผมมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ว่า จะมาบอก เพื่อนๆนะครับผมว่าถ้านกเพื่อนๆมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับผมที่กินของสิ่งนี้นะ อันตรายส่งผลระยะยาวนะครับผม อืม ระยะแรกอาจจะไม่ลงไม่เล่น นะครับผมสุดท้ายจะตายนั่นเองนะครับผมมาฟังนะครับผม อ่าสิ่งสิ่งนี้นะครับผมไม่ควรมองละเลยหรือมองข้ามไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าการที่เราละเลยจุดจุดนี้นะครับผมมันเป็นเชื้อ ตัวร้ายแรงทำให้นกกรงหัวจุกของเราติดเชื้อที่คอติดที่ลำไส้ที่พุง ทุกๆอย่างนะและนกจะเสียชีวิตนะครับผมไม่ควรมองข้ามจุดนี้ จุดนี้ก็คืออาการ นกกินขี้นั่นเองนะครับผมคือนกมันจะไปหาอะไรกินที่ใต้ถาดนะครับผม เนื่องจากมีอะไรที่ใต้ถาดแล้วใช่ไหมมันจะไปกินตัวนี้นะครับผมเป็นอ่า เป็นที่บ่มเชื้อของปรสิตของเชื้อโรคได้ดีนะครับผม อ่าแมลงวันไปตอมบ้างเชื้อโรคบ้างอะไรนกกินเข้าไปนะครับผม ไม่ดีต่อนกแน่นอนนะถ้าไม่อยากให้ นกของเพื่อนๆ เสียชีวิตนะครับผมหรือตายนะที่เพื่อนๆทักมาหาผมเยอะแยะมากนะครับผมว่า เสียงไม่เกลี้ยงเสียงไม่ดีนะครับผม อ่าปัญหานี้ก็มีผลนะ เนื่องจากบางครั้งอ่าเศษอาหารมันตกลงไปที่ใต้พื้นกรงนะแล้วนกมัน มันไปหาอะไรกินที่ใต้พื้นกรงนะครับผม อันนี้เยอะมากนะนกมันชอบไปหาอะไรกินใต้พื้นกรงนะครับผม บางครั้งนะของเพื่อนๆก็มันจะมี จิ้งจกนะครับผม ไอสัตว์ล้านปีนะครับผมไดไดโนเสาร์ล้านปีนะ อ่ามันจะไปหาอะไรกินใช่ไหมบางครั้งก็ ของอะไรนะมันจะตกไปที่พื้นนะ อ่าเศษอาหารพวกนั้นเลยครับผมที่นก ชอบลงไปกินใต้กรงนะครับผมอ่ามันจะทำให้ท้องนก นกท้องผูกนก หลายๆโรคตามมานะครับผมเชื้อโรคมันจะตามมาเยอะนะอย่ามองข้ามนะครับผมจุดนี้นะ อ่าผมจะไม่ให้เพื่อนๆมองข้ามเลยนะครับผม เพราะว่า ถ้าปล่อยไปเยอะๆนะครับผมปัญหามันจะตามมา ไม่น้อยนะครับผมให้เพื่อนๆอ่ายังไงอ่ะก็ทำความสะอาดให้ดีนะบางครั้งทำความสะอาดดีแล้วนะครับผมมัน มันก็ต้องมีนะเพราะว่านกมันขี้ลงไปอยู่แล้วนะ แล้วบางตัวมันแก้ยากนะครับผมไอ้พวกกินขี้นี่คือ บางครั้งเพื่อนๆไม่ทันได้เห็นนะครับผมที่มันลงไปกินนะครับผม อ่าแล้วก็มันเป็นที่มาด้วยนะที่เพื่อนๆบอกว่าบางครั้งบอกว่า ถ่ายไม่สวยถ่ายเลวว่า บางทีมันก็ กินขี้นะเปรียบเสมือนเชื้อโรคนะครับผม กินเชื้อโรคเข้าไปเต็มๆนะเดี๋ยวมันจะออกทางไหนนะครับผมทีนี้มันก็ต้องขับนะ อ่าพวกนี้นะครับผมต้องระวังไว้ด้วยนะเดี๋ยวมันจะเป็นพยาธิในตัวนะครับผม ขี้นี่คือมันเป็น แหล่งที่รวมของสกปรกนั่นเองนะครับผม ไม่อยากให้เพื่อนๆมองข้ามจุดนี้นะครับผมถ้า ใครเจอปัญหานี้ก็รีบแก้นะครับผม นกบางตัวแก้ยากนะครับผมแก้ยากนะแต่เราแก้ได้นะโดยการที่ว่าเราทำความสะอาดทุกวันจน ไม่เหลือเศษอาหารข้างล่างให้ตกให้มันนะครับผม อันนี้ก็มีผลนะครับผม แล้วก็ วิธีแก้อีกก็มีอีกเยอะนะ แก้ไม่ทันท่วงทีนะครับผมนกรับเชื้อโรคไปแล้วนะ เดี๋ยวนกมันจะ ร้องน้อย ไข้ตายก็ไม่ยากนะครับผมเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียพวกนี้อันตรายนะครับผม อ่าอันตรายมากๆนะหรือว่าใครมีวิธีเด็ดๆนะครับผมในการ รักษานะนกที่ไอชอบลงไปกินขี้นะครับผมก็ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผมข้างใต้ว่ามีวิธีไหนบ้าง เพราะว่าจะได้มีน้องๆรุ่นใหม่นะครับผมเขาเขาฟังอยู่นะ เขาจะได้แก้ได้นะครับผมไอปัญหาที่ว่านก กินขี้นะครับผม อ่ามันโดนอยู่แล้วนะมันโดนเชื้อโรคอยู่แล้วแต่ อยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆด้วยนะครับผมว่า มีวิธีแก้อย่างไรนะไม่ให้นกลงไปกินขี้ อ่าแล้วก็พูดง่ายๆนะ บางครั้งเวลานอนก็ไม่นอนนะครับผมลงไปหาอะไรกินอยู่ข้างใต้นะ อ่าใครมีวิธีแก้เด็ดๆก็ขอหน่อยนะครับผมขอแบบ อธิบายมัน มันใต้เช็ดนะครับผมอธิบายบอกว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะแก้แบบนี้ได้ผลนะครับผม อ่าก็ขอขอบคุณเทน เอฟ ซี ล่วงหน้าด้วยนะครับผมช่องผมมีคนเขา search ส่วนมากจะมาหาอ่าแก้ปัญหามากกว่านะครับผมเหมือนเจอมาแล้วนี่นกมีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับผมตอนนี้ก็ ยอดวิวรวมทะลุสี่แสนแล้วนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผม อ่ายอดวิวรวมที่ช่วยๆดูกันมานะครับผม อ่าจะลงจนกว่าเพื่อนๆเบื่อนะครับผมอ่า อ่าก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมพอดี ตอนนี้ผมก็ทำเฟซเอ้ยทำ YouTube มาได้เข้าเดือนที่สี่แล้วนะครับผม อ่า ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ช่วยดูช่วยยอดวิวนะครับผมแค่ดูนะครับผมก็เป็นการสนับสนุนผมทางอ้อมเลยนะครับผม ไม่อ้อมเลยโดยตรงเลยนะครับผมแค่ดูแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับผมอันนี้ก็จะขอบคุณมากๆนะ และสำหรับเพื่อนคนไหนที่ อยากปรึกษาก็ทักมาปรึกษาหลังแชทได้นะตอนนี้ก็มีคนทักเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม อ่าหรือว่าอยากจะบอก วิชาเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกรับหมดนะผมมาเผยแผ่นะครับผม มาเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆชาวนกกรงที่เขาไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อ่าบางทีเพื่อนๆรู้นิดนึงอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะนิดของเพื่อนๆอาจจะเป็นอ่า อีกสองสามพันคนที่ไม่รู้นะครับผม อ่าก็ขอขอบคุณนะครับผมวิชาต่างๆที่ให้ผมมา เอามาพูดในหน้าช่องหลายคนเหมือนกันนะครับผม อ่าอันปัญหานี้อย่ามองข้ามนะครับผมนกกินขี้นี้ อันตรายถึงตายนะครับผมเพราะว่า เชื้อโรคแหล่งรวมเชื้อโรคกินไปก็ไม่รอดแล้วนะครับผม อ่าเลยเอามาฝากนะหรือว่าของใครมีนะพี่ของผมมันกินขี้เหมือนกันแก้แบบนี้หายก็พูดมานะครับผมว่าไป อ่าแต่ถ้ากินขี้ไปแล้วก็พยายามหา ยามารักษาหน่อยนะครับผมก็พวกสมุนไพรนะพวกสมุนไพรบำรุงภายในนะ พวกขมิ้นพวกฟ้าทลายโจรพวกนั้นเลยนะครับผม อ่าแต่เราไม่ต้องไปนั่งหาเพื่อมาผสมนะครับผมสำเร็จรูปก็มีนะ ตามสื่อออนไลน์สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ กินขี้ไปแล้วก็เท่ากับว่ากินเชื้อโรคไปแล้วนะครับผมเชื้อโรคก็อยู่ในลำไส้ตัวนกนะ ถ้าไม่ได้ถ่ายพยาธิถ้าไม่ได้กำจัดแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะ นกจะป่วยแล้วก็ไข้ตายไปในที่สุดนะครับผมอ่า ฝากไว้ด้วยนะครับผมเพื่อรักษาอย่างทันนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าถ้านกกินเจ้าสิ่งนี้ไปแล้วนะครับผม อันตรายถึงชีวิตก็คือกินขี้มันเองนะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะหาข้อมูลมาให้ฟังอีกนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมครับ